สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องเอาไรดี 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 5 ถึงข้อ 7 เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระวจนะพระเจ้าตอนนี้ในการพูดกับเรา เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนครับ ก่อนแรก อย่างแรกเลยต้องทวงการบ้านไงครับ ผมเห็น 2 วันมาแล้วใช่ไหม 2 หรือ 3 วันแล้วเนี่ย ที่ผมถามคุณว่าตกลงพระคัมภีร์เริ่มต้นจำได้ไหม บอกว่า ซิเมโอนไม่ใช่ 2-3 วันแล้วนานแล้วเนาะซิเมโอนเนี่ย เป็นอะไรกับซีโมนหมายถึงซิเมโอนกับซีโมนแตกต่างกันไงไม่มีใครตอบมาเลยครับ นี่ว่าจะแจกรางวัลนะ คุณช่วยกลับไปฟังใหม่ได้ไหมหรือว่าไปค้นคว้าได้ไหมซิเมโอนกับซีโมนมันเป็นยังไง นะครับ ผู้รับใช้พระเยซูคริสต์เนี่ยทำไมฉบับนี้ใช้ซิเมโอนทำไมใช้ซีโมนครับ ไปหาข้อความมาหน่อยนะครับเผื่อใครมีคำตอบที่ดี จะได้ ติ๊กถูกนะครับ โอเคนะเรามาที่พระคัมภีร์วันนี้นะครับพระคัมภีร์วันนี้ก็คือว่า ข้อ 6 นะครับ เอาการควบคุมตัวเองเพิ่มความรู้ เอาความทรหดอดทนเพิ่มการควบคุมตัวเอง เอาความยำเกรงพระเจ้าเพิ่มความทรหดอดทน เอาความรักฉันพี่น้องเพิ่มความยำเกรงพระเจ้าและเอาความรักเพิ่มความรักฉันพี่น้องครับ ถ้าเกิดสมมตินี่เป็นข้อสอบนะแล้วให้ดูนะแล้วปิดชุบครับ คำตอบเอาอะไรดีครับ นะคุณคงจะคิดเอ๊ะอันนี้มันมีเรื่องเยอะเหลือเกินนะครับหรือถ้าเกิดคุณไม่เคยอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้มาก่อนคุณจะรู้สึกงงนะ แล้วคิดไม่ออกนะครับ ถ้าวันนี้มีการถามคุณว่า วันเสาร์ ทำอะไรก่อนดีนะครับ เปิดทีวีดู หรือว่า เปิดพระคัมภีร์ ถ้ามีคำถามว่าวันนี้จะออกไปเที่ยวที่ไหนดีจะ อยู่บ้านหรือไปเที่ยวข้างนอกครับ หรือวันจันทร์วันอังคารนู่น เอาวันอาทิตย์ก่อนวันอาทิตย์จะไปโบสถ์ดี หรือจะไปกับเพื่อนดีนะครับ หรือแม้กระทั่งไปถึงว่าฮาโลวีน จะออกไปเที่ยวข้างนอกกับเขาดีหรือจะอยู่บ้านดีนะครับมันมีหลายอย่างที่เราต้องถามตัวเองว่าเอาอะไรดีนะครับ และวันนี้พระคัมภีร์ก็มีคำถามเยอะ คำถามหรือเปล่า นะครับแต่เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ เอา นะครับ เราขึ้นมาตั้งแต่ข้อ 5 เลยนะ เอาคุณธรรมเพิ่มความเชื่อครับ เอาความรู้เพิ่มคุณธรรมครับ เอาควบคุมตัวเองเพิ่มความรู้ครับ เอาทรหดอดทนเพิ่มการควบคุมตัวเองครับ เอาความยำเกรงพระเจ้าเพิ่มความทรหดอดทนครับ และเอาความรักฉันพี่น้องเพิ่มความยำเกรงพระเจ้าครับ และเอาความรัก เพิ่มความรักฉันพี่น้องครับ คุณเห็นไหมครับในที่สุด มันมาจบตรงไหน ครับถ้าเราไล่ดูดีๆนะเราต้องไล่จากข้อ7ลงไปนะครับ เอาความรัก เพิ่มความรักฉันพี่น้องครับ เอาความรักฉันพี่น้องเพิ่มความยำเกรงพระเจ้าครับ เอาความยำเกรงพระเจ้าเพิ่มความทรหดอดทนครับ เอาความทรหดอดทนเพิ่มการควบคุมตัวเอง แล้วก็เอาการควบคุมตัวเองเพิ่มคุณธรรม และเราก็จะไปถึงที่สุดเอาคุณธรรมเพิ่มความเชื่อครับ พี่น้องครับวันนี้เห็นไหมครับรู้ยังครับว่าเอาอะไรดี นะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเลือกได้จากพระวจนะพระเจ้านะครับที่ในที่สุดพระคัมภีร์ตรงนี้กำลังบอกเราว่า ถ้าคุณนึกไม่ออกจริงๆว่าเอาอะไรดี เอาความรักครับ เอาความรักก่อนที่มันจะเริ่มเพิ่มขึ้นไป เพิ่มขึ้นไปขึ้นไปจนถึงความเชื่อไงครับ แล้ววันนี้พระวจนะพระเจ้ามาถึงคุณครับถ้าถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจเลือกนะครับเอาอะไรดี คุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดได้คือเลือกฟังพระเจ้า เลือกทำตามสิ่งที่พระคัมภีร์บอกครับ แล้ววันนี้พระคัมภีร์บอกอย่างนี้ครับถ้าคุณจำอะไรไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับเฮ้ยมันยาวเหลือเกิน ความรักก่อนครับ เริ่มต้นที่ความรักความรักไปเพิ่มความรักฉันพี่น้องความรักฉันพี่น้องไปเพิ่มความทรหดอดทนความทรหดอดทนเพิ่มความยำเกรงพระเจ้าความยำเกรงพระเจ้าเพิ่มการ ใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ใช่งงละเอาใหม่นะครับความรักเพิ่มความรักฉันพี่น้อง ความรักฉันพี่น้องเพิ่มความยำเกรงพระเจ้าความยำเกรงพระเจ้าเพิ่มความทรหดอดทนความทรหดอดทนเพิ่มการควบคุมตัวเองการควบคุมตัวเองเพิ่มความรู้และความรู้เพิ่มคุณธรรม คุณธรรมเพิ่มความเชื่อนะครับ ดังนั้นเอาความรักก่อนนะครับและเราก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับวันนี้ขอบคุณพระเจ้าครับเลือกเอาพระวจนะพระเจ้าก่อน เลือกเข้าเฝ้าพระเจ้าก่อน แล้วสิ่งอื่นๆดีๆจะตามมาครับ วันนี้จึงอยากให้พี่น้องมีโอกาสนะครับมานมัสการพระเจ้ากันนะวันพรุ่งนี้นะวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ถ้าเราเลือกไม่ถูกว่าจะเอาอะไรดีครับเอาพระเจ้าก่อนเอาสิ่งที่ดีเอาสิ่งที่ เป็นงานของพระเจ้าครับเป็น ช้อยที่ดีที่สุดครับ เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าคนที่เลือกพระเจ้านะ ถึงแม้ว่า อาจจะยากนะครับแต่นั่นเป็นการเลือกที่ดีที่สุด เห็นไหมครับการติดตามพระเจ้า มันอาจจะยากครับแต่ว่ามันเป็นช้อยที่ดีที่สุดครับ และวันนี้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยคุณเวลาที่ถึงเวลาต้องคิด ว่าจะเลือกอะไรดี พระเจ้าเราขอพระองค์ทรงโปรดให้เราเลือกพระวจนะพระองค์เลือกตามพระองค์ให้เรารู้ว่าช้อยที่ดีที่สุดให้เรารู้ให้เราตกตะกอนให้ได้ว่าสิ่งสองอย่างที่เรากำลังเลือกนั้น สิ่งไหนจะเป็นสิ่งที่ตาม พระเจ้า ตามพระวจนะพระองค์ ตาม น้ำพระทัยของพระองค์ พระเจ้าหลายครั้งเราอาจจะไม่รู้ในบางเรื่องที่ เฉพาะเจาะจงลงไป แต่ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเราที่เราจะได้ยินเสียงของพระองค์ได้รู้ถึงว่าพระวจนะพระองค์พูดอะไรกับเรา และโดยเฉพาะวันนี้ถ้ามีพี่น้องคนใดคนหนึ่งจะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราให้เราเลือกความรัก เลือกที่จะติดตามพระองค์ เลือกที่จะทำตามสิ่งที่พระองค์เสนอให้กับเรา และเราจึงสามารถที่จะไปถึงสิ่งที่ดีที่สุดได้ เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่จะได้รับได้เลือกและได้ติดตามพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ